สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อตอนเช้าๆเนาะ ทุจ้ากันลูกทุจ้ากันทุจ้ากันอ่ะทุทูตรงนี้ก่อนทู โอ้ยลูกคอยมักกินไข่เลยป้าลุงทุจ้าป้าลุงก่อนไหม โดยเก่งลูกอะ เอา จีบอกเขา แดดชอง ปึ๊บ แซ่บบอก แซ่บบอกกินไข่นะ
ไก่
เมนูโปรดวาสนา
บ้าน
เมนูโปรดบ้า เมนูโปรดของว่า บาดซอบได้นี่บ่ลูก บาดหมักบ่ลูกบอก เอาเอาค่ะ ไข่ชื่อว่าไข่ ไข่ล่นใช่แล้วปะเนี่ย ล่นละ เอาละ อ่ะกินอืม แซ่บ กินแล้วก็อาบน้ำ บะขวดกระต้มบะต้มขวด เมนูอื่นมาเพิ่นมากินสิ่งไข่นะคะ ต้มข้าวสิกินต้มข้าวเพิ่นสิเบื่อไว้พี่น้องเนาะกินได้แต่คาบเดียวคาบเช้า คาบเที่ยงคาบแดงบ่กินเลย แต่ไข่นี่กินได้ตลอด เบิ่งลูกตะมันบ่ คอยกินในแก้มนะ เอาค่ะ อืม มันเหี่ยบ่
แบบ
เหี่ยก็คอยกินแหละ อืม คอยกินแหละแซ่บบ่ แซ่บบ่อีหล่ะกินไข่ แซ่บอีดอก แซ่บ เหี่ยบ่ลูกบ่ โอ้โหเป็นยังนอกเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำอีหลาค่อยกินนะลูกอย่าเห็ดคำใหญ่ไหมเห็ดคำใหญ่มันเหี่ยอะไร
ไก่
โอ้ไก่เก่งลูกหลานเก่ง
ไก่ ความ อืม
ปลาวานลูกปลา
อืม อืม
ปลา งู เหียไปเลยค่ะนะ ค่อยแน่ลูกอะ
อืม
เหียบ่ได้ <laughs> ตัวเห็ดกินแห้งแล้ว ตัวแห้งเรียกค่อยกินแน่วันนี้ ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะกินข้าว กินไข่นะ แบบนี้ขีดเติมหน่อยนึง ปิด ปิดพอมันนัวเนาะ
นะ
เออ อู้ยคำใหญ่แท้ เบิกตำไข่ กินคักกินแน่ เออเอาใส่นี่ลูกใส่แม่บ่ป้อนแม่ก็ยะแม่ยังบ่ทันได้ยะ เอาข้าวเอาข้าวแน่ เอาไข่ ว้ายเผ็ดนะนี่ลูกนะเอา กินแบบอาบน้ำเด้อ ข้าวเด้อ เอาข้าว คือข้าวลูก ไงเฮียบ่แหละ เฮียบ่แหละนะคะเฮ้ย กินอะไรเฮียสะเฮียสาย
ใจ
บ่ มันเจ้าเด้ กินข้าวได้กัน ข้าวไข่อำลูกเด้ ว่าไงไข่กินเอากินเอา แซ่บบ่ลูกบ่ ทุจ้าเลย จ้างามไป ทุ มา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 หอมปลาดุกมากินไข่น้ำดีหลายลูกมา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  มามา เออเอารถเอาได้ตัวใดเอาแล้ว กินให้เบิดก่อนกินตัวนั้นให้เบิดก่อนลูกนี่กินในมือนี่ให้เบิดก่อน เออ กิโลไหม ไม่มีพยาธิดอก ฮะเห็ดคำใหญ่ละ คำใหญ่มันก็เฮียเลย หอมได้แก่น บ่อาบน้ำเต็มคืนยังหอมอยู่ ยังหอมอยู่ จะบ่ลูก คอยกินแน่กลืนก็จังเอาข่าวเอาแค่นนะฮะ กินคักกินนี่ หมอว่าค่ะ
หมดแล้ว
เมียงเบิด เออเดี๋ยวแม่ป้าหรอกเดี๋ยวแม่ป้าอย่ามันอย่าอย่ามันอย่าเหยียบใช่แม่ก็ลูกนะ ข้าวนะฮะไข่นะ อืม อันนั้น กินเถอะ เอากิน
ไก่
ไข่ ใส่ไข่นี่ไข่นี่นี่ไข่ นี่ไข่
ไม่ได้อยู่จะปัน
อยากบ่ กินต้มมาบ่ หยัง ให้แม่เฮ็ดหยัง
ดู
ฮะ เฮ็ดหยัง แกะบ่ กินกินไข่ให้กินไข่ก่อนกินไข่ก่อนบอกว่าพ่อแกะ มันหวานนี่กินเนี่ยเอา แกะ อืมอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
ไก่
ไข่คือกินแต่ไข่แฮะคือบ่กินแน่ตัวไก่นะ
หมา
ปลา ไข่ปลา ขอบใจแล้ว ใจ เสียงไผหาย ผมจะหายเมื่อคืนนี่แหละ
ป้า
พอพอมาเลย พอพอวาสนามาเลย มาแล้วลูก ดีใจบ่ดีใจบ่พอมาฮะ ดีดีใจบ่ ดีใจบ่ ดีใจ ดีใจแต่เมื่อคืนดีใจแต่เมื่อคืน กินมากิน ป้อนข้าวกับกินไหม เอาค่ะ กินได้ค่ะ นี่ค่ะ อิ่มนะ อิ่มบ่ค่ะ อิ่มบ่ ฮะ นี่เด้นี่ตัวนี้เอา ไปใช้บ่นี่ สิไปใช้บ่นี่ ฮะ มากินได้ไหมลูก มาเอาพี่มาเอาพี่ เอา กิน อิ่มนะบ่ข้าวอีได้อยากกินนมเปรี้ยวบ่ อีได้อยากบ่ บ่เฮ็ดดูละ มันบ่มีหลอดเจาะ เอากิน แม่ไปหาหลอดให้ก่อนเด้อ หาหลอดให้หลานก่อนเด้อ เดี๋ยวเบิ่งแม่เช็ดนี่ก่อน หลาเฮ็ดเปื้อนแท้ อย่าเหยียบโทรศัพท์แม่ อุ้ยลูกนี่ สแต็ก
เอาไก่
เอานั่งลง นั่งลงแม่จะไปหาแม่ดูนี่ให้แม่ให้ อืมนั่งลงเด้อเดี๋ยวแม่ไปหาอันนี้มาให้ก่อนเด้อ ถูกงามเด้อ ถูกงามเด้อป้าลุงเบิ่งอีหลายอยู่เด้อถูกจ้างามเด้อ ถูกจ้าเด้อ นี่ก็ไว้ตู้เย็น ว่าไว้นี่นะ บ่มีบ่มีหรอก เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงแล้วแม่ไปเอาให้ เดี๋ยวนั่งน้องดีๆเด้อ เดี๋ยวแม่ไปหาให้เด้อ เออเต้นเต้น เต้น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  เฮ้ยน่ะ มาไหม มาพี่ลูก แม่สิเอาไอ้หลอดนี่นี่ให้ แม่สิเอาไอ้นี่ให้ นี่นมตาไปซอยให้ อิ่มนะ อย่าอิ่มนะ กินบ่กินบ่ กินบ่ ลูกสิกินบ่
ไม่ไม่
บ่แม่สิเอาหลอดมันซื่อๆนี่ก็คืนให้พ่อบุญคือเก่า อีหล่าสิกินนมเปรี้ยวบ่
เปรี้ยว
ขอบใจก่อน
ไป
ขอบใจแม่ก่อน ขอบใจแม่ มาไหมทุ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 แม่จ้อยนี่ทุแม่จ้อยนี่ทุ
ตู้
ทุงามงาม ใจใจแม่กันใจหอมแก้มกันหอมแก้มกันว้ายบ่ให้หอมดอก แจมเปื้อน ใจแบบนี้กัน อีหล่าอย่าบีบมันเด้อ
นี่
เออเอากิน อย่าบีบ มาให้แม่ซิมา อย่ามานมมันเสีย ซิมึง เจ็บป่ะ อืมขอบใจแม่บ่เลยทุลูก อ่ะกินกินกินได้สิได้ไปอาบน้ำได้สิได้อาบน้ำอย่าบีบมันเด้อ เจ้าเออเก่ง เจ็บป่ะเจ็บป่ะ กินจะได้ขี้ กินได้อาบน้ำ แล้วว่าไปเที่ยว เที่ยวพอบุญบ่ อ้าวมึงยังเที่ยวอะไรลูกเอ้ย อย่าเอาออกมาไม่หลอดนะ อย่าอย่าเอาออกมาไม่หลอด อ่ะ อ่ะ ใช่ปะ
อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ อืมแซ่บปากจูแม่มึงนะเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้จูจุ๊บนะจูจุ๊บเลย ที่ใส่ถุงเท้าข้างเดียวนี่นะ ฮะ ข้างหนึ่งเฮียใช่
Yeah.
เฮีย คือเฮีย อีหลายเฮียอยู่บนนอนบ่
นอน
โอ้ดึงออกบ่
นอน
อืม เบิ่งเบิ่งแม่สิถามไผหอมแก้มล่ะ
เจ็บ
ไผหอมแก้มแป๊ะนี่ บินบ่
อืม
บินเนอร์บ่
น้อง
เออวินเนอร์ <laughs> เอ็มเนี่ยเอ็มเนี่ยเคยหอมหล่าบ่เอ็มนะ ไอเอ็มนะหอมบ่
น้ำ
หอมเออ
ไอ
บินบินบินเห็นอะไรบินอะไรเห็นหอมแป๊ดชิบ่
อืม แม่
อืมแป๊ดบินเอ้ยมึงแน่เป็นเอ้ยมีแต่แป๊ดเด้อ <laughs> บินหอมหอมแก้มหล่าแป๊ะบ่ลูกบ่
แม่
เออ เราเราแพงจะบ่
แม่แม่บอก
เออเราแพงเราเลยแป๊ะ เจ้าเจ้าคือบ่หอมแล้ว บ่ ฮะ บ่เราหอมเจ้าบ่ มาแรงไปบ่ไปบ่บุญนะไปบ่สิ่งนะไปบ่ ไปบ่สิ่งไปขอเงินน้ำพ่อบุญเด้อ
อืม
ขอเงินเฮ็ดอะไรเน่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 สิบ่ อ่ะนั่งน้องก่อนลูกนั่งน้องก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำได้ไปอาบน้ำได้นี่ บ่ไปบ่อาบน้ำอ่ะยายกินนะบ่นี่
เอาไปเลยรู้นะ
เฮ้ย ยายกินนะ
ยังมาในตัวเดียวสิ
อันไหน มันเป็นอีหยัง
บ้าน
มันเป็นอีหยังลูก
บ้าน
ฮะ
เอาไป
ปะเจ้าปะเจ้าปะเจ้าเนี่ยเออเอาน้ำนะมากินลูกมากินน้ำนะ เอามากิน แต่เปล่า ไปเลิกไปเลิกไปเลิกไปอาบน้ำมาลูกเอ้ย ไป ไปมันเฮียใส่มันนอนเอื้อยนะฮะลูก ไปเลิกไปเลิก ไม่ยังนะ เอาไม้ใช้นะ อีหล่าไม้ใช้ลูก ของแพน ของผ้าบ่ บ่ ของผ้าบ่ละเอามานะ อันนี้แหละ ของแพ ของผ้าบ่ ผ้าเปิดน้ำอุ่นให้น้องนะผ้า เอามาพี่มาพี่ มือนะลูกมือนะหามาพี่มาแม่สิแม่สิแก้เสื้อให้มาไปแบบน้ำไป
นั่นไป
อาบน้ำ
เลย
ไผเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดของดินหลาเพนะ ไผ ฮะ เอ็มบ่
ตุน
ฮะ
ตุน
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 ไผไผ
ตุน
เอ็มบ่
เอ็ม
อืมเอ็มเฮ็ดไม่ล่ะเพบ่
แป
โอ้ยเอ็มนี่เนาะ
เอ็มโหมันโห
ใช้ไม้เสียบอะนี่ บ่มีไม้เสียบซ้ำบ่ดอก ไม้เพแล้ว บ่ออกลูกหลานบ่ออกเด้อมันหกนะฮะ เอามาไว้นี่เด้อไปยาดินเด้อ ละ ละ วาสนะ ไปไปอาบน้ำปะ อาบน้ำเลยลูก อาบน้ำเลย เหรอ พอบุญไปปะนะฮะ พอบุญไปซิ่งปะนะฮะ บ่ไปบ่ ไปบ่น้ำพอบุญ ไปเด้อ
เอ็มบอ
เออไปเด้อบ่ไปบ่
ไปละ
ไปบ่
ไปละ
พอบุญไปแล้วพอบุญไปเมืองปลาใหญ่แล้ว พอบุญไปปะแล้ว
ไป
อืม ไปปะแล้ว ปะเด็กหน่อยขี้ดื้อแล้ว
ลูก
ไผดื้อไผดื้อ หล่าบ่ดื้อนะ ฮะ ไผดื้อมาบอกแม่ดู ไผขี้ดื้อนะ บ่โล วาสนาบ่ดื้อนี่ บ่ วาสนาตากลมบ่ขี้ดื้อนี่ บ่โล ดื้อแท้ ดื้อแท้บัดนานี่
ดีดูดีดูดี ปั๊บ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  ปั๊บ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 
วาสนาจ๋า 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 อู้นอนคักแท้ลูกนะ นอนคักแท้นะ นอนหนีบเอาคักแท้นะ เบิ่งหัวตามโต๊ะได้ลูก ไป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 อาบน้ำไปเลยจะมาลิ้นไหมไปลูกไป ไปไปล้างไข่ก่อนปลาข้าวนะไปลูกไป ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปว่าไปหน้าตู้ป่ะ ไปหาตู้ปะ ไปกินแตงปะ เออไปกินมักแตงป่ะ ไปว่าไปกินมักแตงหน้าตู้ไปบ่ ห้องนั้นลูกตู้เหรอ ตู้เอ้ยกินฮอดเด้ เบาอยู่ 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 เบาให้ตู้พังดูตู้เอ้ยค่ะ หลายฮอดเด้ เอาเอา มึงนะกว่าเหอะ กินไปโลด อันเทเราหัน อาลิสมันลิสมันนี่เอา อาลิสมันดีดแม่พังเนาะ โอ้โอ้โอ้ ม่วนแท้เหิน อ๋อตัวนี้แม่เอาไว้มาตัวนี้มันมาทานนะตัวนี้เอาไว้ตัวนี้ ดินตัวนั้นนะเดี๋ยวแม่ซื้อทานมาใส่ให้ก่อน โอ้โอ้ โอ้ วาสนะ อ้าวม่วนแท้ อ้าวม่วนแท้เฮ้ย ฮะ ม่วนแท้นี่โจมไม่ใช่นะ โจมไม่ใช่ม่วนอยู่กะไม่วางวาง วางไว้ อ่ะดีดแบบนี้เปิดเพลงให้แม่ฟังเลย เอาวางลงหน่อยแม่ลูก เอาไปใช้น่ะ บาดเอ้ย หันเอามาเทิงที่แม่สิเคาะให้นี่ทานสิเบิดเลยนะ ไปบอกพ่อซื้อให้เด้อ บอกพ่อพ่อซื้อทานให้แน่ฉุกเด้อ ไปลูกไปไปอาบน้ำไปน้ำรถน้ำแจ็คไป อ้าวทานกระเบิดบาดนี้พ่อนก็อยากพ่อนบาดนี้ เอามาเมืองโยแม่สิเปิดให้นี่ เอามาพี่ก่อน ฮะ เบิ่งไหมฮะ ฐานเบิดได้ลูกเอ้ย
หมดแล้ว
เอาไว้เอาไว้วันนี้ป้าไปอาบน้ำไป ปิดไปก่อนปิดไปก่อน ปิดไปก่อนไปไปอาบน้ำเลยจะมาหลินไม่ปะโอเคฉันเนาะพี่แม่พี่น้องกับป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเลยที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมาเด้อเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีเนาะระวังทับตีนลูกละ